วันนี้พูดได้แล้วครั้งก่อน spoil ครั้งก่อน
เอ๊ะ
spoil แต่ถ้าแล้วมันแบบ
เออ
มันคันปากมากเลยมัน
มันอยากพูด
อยู่แบบมันอยากจะ
เอ
ออกมาแบบนี้ครับแต่วันนี้เอได้แล้ว
อ
เอ๊ะ
เออ
เหมือนจะรู้จักปากเฮียแล้วต่อคำต่อไปอ่ะ <laughs> ผมร้องให้ฟังก็ได้ เอ๊ะ
เฮียไม่ได้เพลงเขายังไม่ปล่อย
E X X
แต่จะบอกว่าเอ๊ะในเพลงก็เป็นโน้ตนี้เลยครับ
เออ
เอ๊ะ
E A A
เอ๊ะ
ไม่เอ๊ะ <laughs> เจ็บที่ปล่อยไปแบบมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอแล้วทุกคนจะสังเกตว่ามันเป็นสีชมพู
เออ
หมดเลยครับก็เพลงนี้เป็นแบบคอนเซปต์น่ารักน่ารักมากๆเลยครับเป็น feel เหมือนแบบ spoil ว่าเกี่ยวกับความรักครับ
อ่า
ใช่เป็นความรักที่ น่ารัก
เออ
เป็นเพลงที่ทุกคนสามารถเปิดฟังได้แบบ เพื่อ set mood ในตอนเช้าได้เลยครับถ้าสมมติอยากให้เช้าวันนั้นเป็นวันที่สดใส
อ่า เออ
ก็
เฮ้ยดีอ่ะ
เปิด ระหว่างวันทุกคนอาจจะแบบไปเอ๊ะ
เอ๊ะ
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 <laughs> ไปเอ๊ะในระหว่างวันนะแต่เพลงนี้มีประโยคที่รู้สึกว่า
เออ เออ
พี่แทนได้แบบจริงๆดีใจที่พี่แทนลิปตา
อืม
มาแต่งให้เลยครับแล้วก็มา
อืม
featuring ด้วยนิดหน่อยด้วยครับใช่พี่แทนแต่งเพลงแบบ รู้สึกว่าจำง่ายมากๆเลยแล้วก็มีบางประโยคที่
เออ
รู้สึกว่า
เอ๊ะ
มันแบบมันเอ๊ะ
เดี๋ยวคำว่าเอ๊ะจะหลอนกับหัวทุกคนอีกนาน
เออ เออ เออ
<laughs> ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับผมบอกเลยเพลงนี้ไม่ได้เป็นคนแรกครับผม
โอ้ยเราไม่เป็นคนคนแรกเลยเหรอ เออ
แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นครับ
อุ๊ย
ที่มาของคำว่าเอ๊ะเหรอ
ที่มาคำว่าเอ๊ะ
อุ๊ย
มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นครับเฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นแน่นอน
เอ๊ะ โอ้
ยิ่งกว่าที่ทุกคนคิด
MV น่ารักมากเลยครับ
เฮียได้เป็นพระเอกไหม
ไม่บอกครับ
เล่น
เอ๊ะอ้าวอ้าวอ้าว
เอาไม่ได้บอก ไม่ได้เตรียมมาเลยอันเนี้ย
คนนึงไม่รู้คนนึงไม่บอกคนนึงไม่ใช่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เฮียครับ
ไม่ใช่เฮีย
เล่นเป็นพระเอกเองเล่นกับตัวเองก็ได้เพราะ
มาก
อ่า
หนูก็รอนี่ ร้องแล้วก็เล่นกับตัวเองไง
ไม่เอาเหงาครับต้องมีคนเล่นเป็นเพื่อนมีคนเล่นเป็นเพื่อนครับ
เออ
มีจริงๆอยากให้เขาเล่นเป็นพระเอกสักหนึ่งเรื่องไหมใน MV
เออผมไม่เคยคิดเลยนะเรื่องเนี้ย
ก็ไม่มีเลยนะ
300,000มาหนู
โอ้โห
300,000
พี่ซีฟรีได้ไหม
พี่หรอ
ฟรีให้น้อง
เราเป็นเจ้าของค่ายนะเราก็
ก็ต้องมีอะไรแลกครับ
เออ
ถ้าไม่ได้เงินก็ต้องได้อย่างอื่น
อ่าหนู
ฮะ
มา
ไม่เอาหัวหมูที่หนูถือมาไม่เอา
หัวหมูหัวหมู
<laughs> เฮียเอาไหมเดี๋ยวหนูไปหยิบให้ครับ
เอาหัวหนูดีกว่าตอนเนี้ย
<laughs> ก็ จริงๆ แล้วแต่เฮียแหละครับแล้วแต่เฮีย
เออ
ยากยาก
ได้หมด
อ่า
นี่เป็นคนชอบเล่นเป็นเล่น MV อยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาส ติดต่อมาได้เลยครับผม
ติดต่อก็อยู่ด้วยตรงนี้แล้วติดต่ออะไรพี่ซีติดต่ออะไรอยู่
อ๋ออยู่ข้าง